สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเลือกลูกอมกัน นี่ ลูกอม นี่ อยากได้เออ เออ ไม่เอาดีกว่า เอานี้ดีกว่า นี่ อืม เฮ้ย มันมีข้างหลังด้วย เฮ้ย เราได้สกุชชี่อะไร อุ้ยกูอันนี้ เฮ้ย ได้ เราได้ไหนนะ อุ้ย เราได้หัวใจสีเขียว เดี๋ยวนะเหมือนกันไหม เหมือนกันเยอะเลยอะ ทุกคนเราก็จบกันแค่นี้นะ บ๊ายบาย